รู้หรือไม่ ปลัดอำเภอทำหน้าที่อะไร ปลัดอำเภอมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ จึงต้องทำหน้าที่ทั้งในฐานะข้าราชการกรมการปกครอง และทำหน้าที่สนับสนุนภารกิจของส่วนราชการต่างๆ อีก 19 กระทรวง ที่ไม่มีข้าราชการส่วนภูมิภาคระดับอำเภอ ในการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้บังเกิดผลครอบคลุมในทุกพื้นที่ เสมือนกับการเป็นนายอำเภอน้อย โดยมีภารกิจหน้าที่ใน 3 มิติ ประกอบด้วย 1. งานในอำนาจหน้าที่ของกรมการปกครอง ได้แก่ งานทะเบียน งานปกครองท้องที่ งานอำนวยความเป็นธรรม งานรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายใน งานอาสารักษาดินแดน 2. งานนโยบายของรัฐบาล และส่วนราชการอื่น ๆ ที่ไม่มีหน่วยงานในพื้นที่ อาทิ การบริหารสถานการณ์โควิด-19 ภารกิจด้านการช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ภารกิจด้านแรงงาน ภารกิจด้านการสนับสนุนการเลือกตั้ง ภารกิจด้านป้องกันบรรเทา สาธารณภัย และการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ภารกิจในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ 3. มิติเชิงพื้นที่ แก้ปัญหาและการพัฒนาในพื้นที่ รวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วนต่างๆ เช่น ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัย ปัญหาราคาพืชผลด้านการเกษตรตกต่ำ ปัญหาข้อเรียกร้องซึ่งเกิดขึ้นในระดับพื้นที่ จึงปฏิเสธไม่ได้ว่า ปลัดอำเภอมีบทบาทและภารกิจหน้าที่เกี่ยวข้องกับประชาชนตั้งแต่เกิดจนตาย ดูแลความทุกข์ความสุขของประชาชนอยู่ตลอดเวลา โดยไม่มีมิติเรื่องเวลาและสถานที่ ที่จะทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงและสุขมากขึ้น กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย